สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 68 ของคาราบาวกรุ๊ปหรือ CBG กันนะครับ ข้อมูลก็มาจากตัวรายงานของบริษัทเองเลย เป้าหมายคือดูว่าอะไรเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วเขาจะเดินหน้าไปทางไหนต่อ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ทั้งเรื่องรายได้กำไร การจัดการค่าใช้จ่าย แล้วก็กลยุทธ์สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะแผนในต่างประเทศค่ะ
ครับ งั้นเริ่มภาพรวมก่อนเลย รายได้ Q2 เป็นไงบ้างครับ
รายได้รวมอยู่ที่ 5,577 ล้านบาทค่ะ โตขึ้น 13%เทียบกับปีก่อน ก็ถือว่าตัวเลขออกมาดีเลยค่ะ
โอ้ 13%เลย แล้วเครื่องยนต์หลักๆ ที่ดันยอดขายนี่มาจากไหนครับ
หลักๆ มี 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือสินค้าแบรนด์ของเขาเองที่ผลิตเอง อันนี้โต 11%ค่ะ ประมาณ 3,216 ล้าน ตัวชูโรงจริงๆ ก็คือคาราบาวแดงในประเทศนั่นแหละค่ะ โตแรงมาก 27%เลย
โห 27%แสดงว่ากลยุทธ์ 10 บาทยัง work มาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาเครือข่ายกระจายสินค้าด้วย ทั้งร้านค้าย่อยๆ ระดับอำเภอ ตำบล แล้วก็ใช้ช่องทางร้านค้าแอลกอฮอล์ช่วยอีกแรง
อ๋อ คือเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็ใช้การตลาดอย่างแคมเปญหรือหนุนบอลไทยช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทำให้ส่วนแบ่งตลาดในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 1.6%เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ฐานในประเทศยังแน่นจริง ๆ แล้วอีกส่วนที่ว่าโตดีเหมือนกันคืออะไรนะครับ
อีกส่วนคือธุรกิจรับจ้างจัดจำหน่ายให้แบรนด์อื่นค่ะ อันนี้โตเยอะเลย 22%อยู่ที่ 2,104 ล้าน ตัวหลักๆ ก็มาจากพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เขารับจัดจำหน่ายให้ ยังได้รับความนิยมต่อเนื่องเลยค่ะ
อ๋อ ที่เขาลุยเรื่อง Beer ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เน้นสร้างกระแสตามร้านอาหาร ผับบาร์ จัดอีเวนต์ สร้างร้านค้าพันธมิตรช่วยกระจายสินค้า
ครับผม ส่วนรายได้อื่นๆ พวกขายขวดขายกระป๋อง หรือพวกจ้างผลิตน้ำดื่ม กาแฟ อันนี้เป็นไงบ้างครับ
กลุ่มนั้นรายได้จากที่จ้างผลิตแบรนด์คาราบาวลดลงนิดหน่อยค่ะ 4%เหลือ 68 ล้าน เพราะเขาปรับกลยุทธ์ ยกเลิกหน่วยลดเงินสดไป แต่ก็ยังโตใน modern trade นะคะ ส่วนรายได้อื่น ๆ อย่างขายบรรจุภัณฑ์ให้คู่ค้าภายนอก อันนี้ลดลง 28%เหลือ 189 ล้าน ก็เป็นไปตามยอดขายของคู่ค้าแล้วก็แผนผลิตขวดของโรงงานค่ะ
โอเค เข้าใจภาพรวมรายได้ตามประเภทสินค้าแล้วครับ ทีนี้ถ้าแบ่งตามพื้นที่ขายแล้วครับ ในประเทศเทียบกับต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
ในประเทศนี่เด่นมากค่ะ โต 19%เลย รายได้อยู่ที่ 4,150 ล้านบาท ก็สอดคล้องกับที่คุยกันเรื่องคาราบาวแดงกับธุรกิจจัดจำหน่ายนะคะ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยรายได้รวมลดลงนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 2%เหลือ 1,427 ล้าน
เอ๊ะ ต่างประเทศดูแผ่วลงนิดนึงเกิดอะไรขึ้นครับ
หลักๆ มาจากกลุ่ม CLMV ค่ะ ที่รายได้รวมลดลง 4%เหลือ 1,275 ล้าน โดยเฉพาะกัมพูชาเลย มีประเด็นเรื่องการจำกัดขนส่งทางบกทำให้ต้องเปลี่ยนไปใช้ทางเรือแทน มันก็เลยจะช้ากว่าหน่อยค่ะ
เอาแล้วแบบนี้ CBG เขาแก้เกมยังไงครับ
ใช่ค่ะ ส่วนที่เมียนมายอดขายยังดีนะคะ แต่โรงงานก็จะเปิดใน Q3 68 นี้เหมือนกัน คือสร้างเลยเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนำเข้า ลดต้นทุนขนส่ง แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งในพื้นที่ค่ะ
การไปตั้งโรงงานใน CLMV นี่เป็นการลงทุนใหญ่เลยนะครับ เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า localization หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก เป็นการปรับตัวเพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งระยะยาวในตลาดหลัก
น่าสนใจมากครับ แล้วมีข่าวดีจากตลาดต่างประเทศอื่นบ้างไหม
มีค่ะ เวียดนามนี่ถือว่ามาแรงเลยโตถึง 38%อันนี้ได้คู่ค้าใหม่มาช่วยด้วย ก็ดูมีแววเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงมากค่ะ ส่วน UK ยังทรงๆ ลดลงนิดหน่อยค่ะ อื่นๆ ก็โตดี 69%แต่ฐานยังเล็กอยู่
ครับผม ชัดเจนครับ เรื่องต่างประเทศมีความท้าทาย แต่ก็มีแผนแก้เกมแล้ว ทีนี้กลับมาดูเรื่องกำไรบ้าง รายได้โตดี แต่เหมือนอัตรากำไรขั้นต้นจะลดลงนิดหน่อย
ใช่ค่ะ กำไรขั้นต้นรวมเป็นตัวเงินเนี่ยโต 10%นะคะ อยู่ที่ 1,504 ล้าน แต่พอคิดเป็นอัตราส่วนหรือ gross profit margin เนี่ยลดลงจาก 28%เหลือ 27%
เพราะอะไรครับ
สาเหตุหลักๆ เลยคือสัดส่วนรายได้จากธุรกิจรับจ้างจัดจำหน่ายมันเพิ่มขึ้นค่ะ จาก 35%ปีก่อนมาเป็น 38%ในไตรมาสนี้ ซึ่งธุรกิจเนี้ยโดยธรรมชาติอัตรากำไรมันต่ำกว่าการขายแบรนด์ตัวเองอยู่แล้ว พอสัดส่วนมันเยอะขึ้น มันก็เลยดึงอัตรากำไรเฉลี่ยรวมลงมานิดนึงค่ะ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ แต่ถ้าดูเฉพาะกำไรของสินค้าแบรนด์ตัวเองล่ะครับ ดีขึ้นไหม
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ จริง ๆ แล้วอัตรากำไรขั้นต้นของสินค้าแบรนด์ตัวเองน่ะดีขึ้นนะคะ จาก 39%เป็น 40%ด้วยซ้ำ
อ้าว ทั้งที่ต้นทุนวัตถุดิบอย่างอลูมิเนียมแพงขึ้นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาบริหารจัดการต้นทุนตัวอื่นได้ดี อย่างน้ำตาลเศษแก้ว ต้นทุนพลังงานก็ลดลง แล้วก็มีการผลิตที่เยอะขึ้น มันก็ได้ประโยชน์จาก economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาด แล้วก็มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตด้วยค่ะ เช่น ลดน้ำหนักขวด ลดความหนากระป๋อง ก็ช่วยลดต้นทุนได้อีกทาง
แสดงว่าเรื่องบริหารจัดการต้นทุนภายในนี้ทำได้ดีขึ้นจริง ๆ แล้วค่าใช้จ่ายอื่นๆล่ะครับ พวกค่าขายค่าบริหาร แล้วสุดท้ายเหลือกำไรสุทธิเท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายขายและบริหารหรือ SG&A นะคะ พวกค่าการตลาด ค่าพนักงาน ค่าออฟฟิศต่างๆ อันนี้เพิ่มขึ้น 4%เป็น 553 ล้าน แต่ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนต่อยอดขายกลับลดลงนะคะ จาก 11%เหลือแค่ 10%แสดงว่าคุมค่าใช้จ่ายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
อ๋อ คือยอดขายโตเร็วกว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายสนับสนุนฟุตบอลที่ลดลงด้วย เพราะสัญญาที่เวียดนามหมดไป ส่วนค่าใช้จ่ายทางการเงินหรือพวกดอกเบี้ยจ่าย ลดลงเยอะมาก 53%เหลือ 17 ล้าน เพราะทยอยคืนหนี้
ดีเลยครับ ดอกเบี้ยลดเยอะ
ใช่ค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายภาษีเพิ่มขึ้น 25%เป็น 198 ล้าน อัตราภาษีที่จ่ายจริงก็เพิ่มจาก 19%เป็น 20%เพราะสิทธิประโยชน์ทางภาษีบางอย่างหมดไป แต่โดยรวมแล้วกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นบริษัทแม่ ก็ยังเติบโตได้ดีค่ะ อยู่ที่ 800 ล้านบาท โต 16%จากปีก่อน
สุดยอดครับ โตทั้งรายได้กำไรขั้นต้นจากแบรนด์ตัวเองก็ดีขึ้น แถมคุมค่าใช้จ่ายได้ดี กำไรสุทธิเลยโตสวยงาม งั้นขอภาพรวมฐานะการเงินปิดท้ายสั้นๆ ครับ ณ สิ้น Q2
ได้ค่ะ สรุปง่ายๆ คือ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นนิดหน่อย หลักๆ มาจากการบันทึกสัญญาเช่าที่ดินที่จะสร้างโรงงานในกัมพูชาเมียนมานะคะ ส่วนหนี้สินรวมลดลงนะคะ เหลือ 4,934 ล้าน เพราะชำระคืนหุ้นกู้กับเงินกู้ระยะยาวไปทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นแข็งแรงขึ้นค่ะ
แล้วเครดิตเรตติ้งล่ะครับ
Tris Rating ยังคงอันดับเครดิต CBG ไว้ที่ A ค่ะ แนวโน้มคงที่เหมือนเดิม ก็สะท้อนว่าเขายังมองว่า CBG มีสถานะในตลาดที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีเครือข่ายกระจายสินค้าที่ดีค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปภาพรวม Q2 ของ CBG ก็คือ ในประเทศยังเป็นหัวหอกหลัก คาราบาวแดงยังแรง ธุรกิจรับจ้างจัดจำหน่ายก็โตดีมาก ส่วนต่างประเทศเจอความท้าทายบ้าง แต่ก็แก้เกมด้วยการลงทุนสร้างโรงงานในพื้นที่เลย แล้วก็บริหารต้นทุนกับค่าใช้จ่ายได้ดีทำให้กำไรสุทธิยังเติบโตได้น่าพอใจ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างดีทีเดียว
มีอะไรน่าคิดทิ้งท้ายไหมครับ
ก็น่าจับตามองเรื่องกลยุทธ์ localization มิล่ะค่ะ การที่ CBG กล้าลงทุนสร้างโรงงานใน CLMV เนี่ย มันเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ คำถามคือโมเดลนี้จะถูกนำไปใช้กับภูมิภาคอื่น หรือสินค้ากลุ่มอื่นในอนาคตอีกไหม แล้วมันจะช่วยสร้างความได้เปรียบเรื่องต้นทุนและความเสี่ยงในระยะยาวได้แค่ไหน อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ